สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาว YouTube สู่ผู้สู่คนครับ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับช่องบ่าวอีสานสายเลาะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเลาะมาชมครับ ศาลาแก้วกู่ครับที่อยู่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็ตามคำสัญญาครับ ที่บ่าวอีสานว่าคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาชมนะครับ แล้วก็สิมาเล่าเรื่องเล่าประวัติของหลวงปู่บุญเหลือนำ ศาลาแก้วกู่ ก็อยู่จังหวัดหนองคายก็ห่างจากหนองคายไปทางโพนพิสัย ประมาณ 3 กิโลเมตร เป็นอีกสถานที่หม่องหนึ่งที่คนมักไป เบิ่งเทวาลัยปางต่างๆ แล้วก็มีคำสอนอยู่ฐานเทวาลัยนำ รูปปั้นเทวาลัยมีเป็นร้อยๆรูป ศาลาแก้วกู่ก็ถูกสร้างขึ้นโดยการนำของปู่บุญเหลือ สุรีรัตน์หรือปู่เหลือ ในปีพ.ศ. 2476 ถึงปีพ.ศ. 2539 ก็ซึ่งมีประวัติ ชีวิตและก็ผลงานอัศจรรย์ใจ เกินจะ ประมวลได้ นางคำปิว สุรีรัตน์ เป็นเอื้อยคนโตแล้วก็เป็นชาวจังหวัดหนองคาย แต่งงานมาได้สักพักหนึ่งแล้ว มีอยู่คืนหนึ่งฝันว่ามีชีปะขาวนำนาคมรกตมามอบให้ แต่บอกว่าอีก7 เดือนค่อยไปเอามาเป็นของเจ้าของ ต่อมา แม่ก็ได้ตั้งท้องลูกคนที่7ในวัยสูงอายุ แล้วก็เพิ่นเบิกหมดประจำเดือนแล้ว อายุครรภ์ก็ได้ประมาณ7 เดือน ทุกคนก็ได้เชื่อว่าเป็นไปตามฝัน นางคำปิวกับสามีก็ได้รับน้อง ชายมาเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่แรกเกิด เด็กชายบุญเหลือเป็นคนมักเข้าวัดเข้าวาแต่น้อยๆ พออายุได้6 ขวบแล้วนางคำปิวก็ได้เสียชีวิตลง สามีนางคำปิวก็มีเมียใหม่ เด็กชายบุญเหลือก็เลยได้กลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ผู้ที่ให้กำเนิด แต่ก็มักไปขัดขวางห้ามปรามบ่ให้เพิ่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่างๆ ญาติพี่น้องก็เลยบ่ปลื้มเด็กชายบุญเหลือ เมื่อเด็กชายบุญเหลือได้อายุ12 ปี ก็ทนแรงกดดันรอบข้างบ่ไหวก็ได้หนีออกจากบ้านรอนแรมไปจนพบ สำนักอาสมแก้วกู่ในเขตดินแดนลาวใต้ แถวแขวงอัตตปือ ก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวกับพระมุนีศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรมอยู่หั้น จนครบอายุ20 ปี พระมุนีจึงได้ให้ออกจากสำนักอาสม ไปจาริกแสวงบุญโปรดญาติโยมทั้งหลายใกล้และไกล เมื่ออายุครบ 30 ปี ก็ได้กลับมาปฏิบัติพ่อแม่ตอบคุณพ่อแม่ ในวาระสุดท้ายของพ่อแม่ก่อนเพิ่นได้สิ้นบุญไป ในปี 2507 เพิ่นก็ได้มอบที่ดิน 8 ไร่ อยู่บ้านเชียงขวาน เมืองท่าเดื่อ เวียงจันทน์ เป็นมรดกให้ ในปี พ.ศ. 2513 ปู่บุญเหลือก็ได้พัฒนาที่ดินหม้องหั้นให้เป็นปูชนียสถานเทวาลัยแบบใหญ่โตมโหฬาร พุทธศาสนิกชนทั้งภาคพื้นดินยุโรปแล้วก็เอเชียเลื่อมใสเพิ่นมาก แต่ว่าในช่วงนั้นก็เกิดวิกฤตในอาณาจักรลาว ในปี พ.ศ. 2518 หลวงปู่บุญเหลือก็ได้พาลูกศิษย์ข้ามโขงมาร่วมกันจัดตั้งเป็นพุทธมามกะที่จังหวัดหนองคาย โดยกรมศาสนารองรับให้ในปี พ.ศ. 2519 ปี พ.ศ. 2527 หลวงปู่บุญเหลือก็ถูกใส่ความมีผู้ไปแจ้งตำรวจตั้งข้อหาฉกรรจ์ ต้องอยู่ในเรือนจำประมาณปลายปี พ.ศ. 2529 แล้วก็เพิ่นก็พ้นคุกออกมาเพิ่นก็มาสร้างเทวรูปอีกหลายต่อหลายรูปทั้งน้อยทั้งใหญ่ แล้วก็มีขนาดที่สูงถึง 33 เมตร เมื่อสร้างทั้งพระพุทธรูปแล้วก็เทวรูปถึง 209 ปางแล้ว ก็ได้สร้างศาลาแก้วกู่หลังใหม่โดยม้างหลังเก่าออกที่ทรุดโทรม ขณะเพิ่นก่อสร้างหลังใหม่ หลวงปู่บุญเหลือเพิ่นก็ได้ล้มป่วย ต่อมาก็ได้เสียชีวิตลงในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2539 สานุศิษย์ก็ได้นำพระอบแก้วมาใส่ร่างของเพิ่นไว้ ตามคำประสงค์เพิ่นก่อนเสียชีวิตลง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีรูปปั้นเล่าเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย เป็นทั้งรูปปั้นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ รามเกียรติ์ ตำนานพื้นบ้าน เช่นท้าวฮุ่งท้าวเจือง รูปปั้นราหูอมจันทร์ แล้วก็ที่ฐานของเทวรูป แล้วก็รูปปั้นต่างๆก็สิมีคำบรรยายจารึกไว้เป็นทั้งภาษาไทย ภาษาอีสาน แล้วก็ส่วนที่เรียกว่าปริศนาธรรม บางคนก็นิยมมาเที่ยว มาชมภาพจำลองนรกสวรรค์ และก็ดินแดนแห่งรวมทุกศาสนา ตามกาลเวลาและศรัทธา และตามคำสอนของปู่บุญเหลือ ที่ว่าทุกศาสนาผสมผสานกันได้ และปรารถนาให้ที่หม้องนี้เป็นเมืองอมตะแก้วกู่มหานิพพาน หรือดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง หากมีจังหวะและโอกาสก็ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ อยากให้มาเบิ่งมาเห็นกับตา อาจสิได้มุมมองและแนวคิด ที่สามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้ คลิปนี้บ่าวอีสานก็ขอจบคลิปศาลาแก้วกู่ไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก่อนลาจากกันก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบ่าวอีสานนำเด้อครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ่าวอีสานสิพาไปเลาะไสหรือสิพาไปเบิ่งอิหยัง โปรดติดตามเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ สำบายดีครับ